ครับก็สวัสดีนะครับ ผม Jack ตั้งเหลี่ยมBettaนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็วันนี้เหนื่อยแต่เช้าเลยนะ ก็ สำหรับวันนี้จะพาเพื่อนนะมาดู ปลาหรือว่าโซนที่ผมจัดนะเพราะว่า ผมส่งปลา เมื่อวานนะวันจันทร์นะครับ ก็ส่งแล้วก็คัดทิ้งนะพวกที่ไม่ผ่านหรือว่าพวกที่มีตำหนินะครับ ก็คัดทิ้งนะครับ ก็ไปไปมาๆนะครับ ก็ จัดโซน เยอะนะครับ จัดป่าเยอะนะเดี๋ยวแล้วก็จะมาอัปเดตว่าป่ามันเหลืออะไรบ้าง มันมีอะไรบ้าง แล้วก็จะ เพาะอะไรบ้างนะครับ เร่งเพาะช่วงนี้ทำไมนะครับ ผมจะเร่งเพาะนะใกล้จะหมดหน้าฝนแล้วนะครับ ต้องเพาะป่าไว้เยอะๆนะเดี๋ยวจะมาบอกว่าสาเหตุทำไมถึงต้องรีบเพาะเยอะนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะพาไปรับชมปลา ใน ข้างบ้านแล้วกัน ไม่ต้องถึงฟาร์ม ไม่ได้เป็นฟาร์มนะครับ เป็น home breed นะครับ เป็นข้างบ้านนะ ก็เดี๋ยวจะพาไปรับชมนะครับ ไปครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะพามาอัปเดตดูปลานะครับ ก็ ดูกล่องข้างบนก่อนเลยแล้วกันนะ กล่องข้างบนเนี่ย ผมตั้งใจที่จะทำสายปลาหางนกยุงนะ ทั้งหมดเลยนะ ที่เห็นนะครับกล่องนะครับ อยู่ข้างล่างก็เหลืออยู่2ใบ3ใบนะ ก็เหลืออยู่ใบเดียวนะ เดี๋ยวจะพยายามเอาปลาหางนกยุง2สายที่เรามีนะครับ ขึ้นไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็จะทำไม่เยอะนะ แต่ จะคัดเอาแบบ ที่สวยๆนะไว้ แล้วก็จะไม่ได้เพาะต่อเนื่องนะครับ จะทำมาเสริมกันเฉยๆดู ทั้งแบบ ให้ตัวเองดูสวยงามไปด้วยนะครับ ส่วนข้างบนตอนนี้ก็จะเริ่มมีปลานกยุงเยอะนะ เราไปดูฝั่งนี้มันย้อนแสงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาสีดำนะฟูลแบ็กของเรานะครับ นี่ตัวผู้ ตรงนี้ก็ยังว่างเราจะเอาข้างล่างขึ้นมานะนี่ ฟูโกนะ อันนี้ก็เป็นปลากัด อีสานสีนาคหางใบโพเดี๋ยวก็จะเอาไปลงไปไว้ข้างล่างนะเนี่ยมีว่างอยู่นะครับ หลายบ่อเลยนะครับ ตัวผู้นะครับ ผมก็จะมาคัดออกอีกรอบนึงนะจะคัดออกจะเหลือไว้ที่แบบ สวยๆนะครับ พวกที่เคลือบหัวเคลือบเยอะๆนะเพื่อน สำหรับสีทองนะครับนี่ พวกหางยาวๆใหญ่ๆนะครับ ก็จะคัดมาไว้นี่บ่อตัวเมียนะก็จะเอาขึ้นมานะครับโซนข้างบนก็จะเป็นปลาหางนกยุงนะ นี่ปลา ชุด ที่3นะครับนี่ชุดที่3แล้วอันนี้ชุดที่2เลย ก็ไม่ได้เพาะเยอะนะเพื่อนนี่ปลากัดก็จะเอาลงไปนะครับ รอ จะได้เอาลงไปเทนะ อันนี้ก็เป็นปลากัด อีสานคอกล่าสุดที่เราทำการเพาะนะ ก็ได้ตัวอะไรเรียบร้อยนะครับ นี่ อันนี้ก็ยังว่าง นี่จะมาใส่ตรงนี้อีกบ่อหนึ่งครับ อันนี้ก็จะเป็นชั้นบนเนี่ย ชั้นล่างนะก็ส่วนใหญ่จะเป็นปลาตัวเมียไปแล้วนะครับ ตัวผู้นี่ก็คือคัด ไปฟอร์มไปแบ่ง นะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นตัวเมียนะ ก็ไข่ก็เริ่มมานะหลังจากที่ไม่มีตัวผู้นะครับเขาก็จะเริ่ม ตัวโตขึ้นนะครับปลาในบ่อน้อยลงนะครับอันนี้เป็นอีสานสีนาค หางพัดนะครับนี่ตัวผู้ก็ยังมีอยู่นะ ยังคัดไม่หมดนะครับยังเหลือตัวผู้อยู่นี่อีกคอกหนึ่งก็เป็นคอกของเพื่อนกันนั่นแหละนะครับเพาะไว้2คู่นะครับนู่นตัวผู้ก็ยังเหลือนะครับ นี่ตัวเมียดูไข่นะ พร้อมรัดแล้วนะครับเพื่อนๆตัวโตเต็มวัยนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นปลาหางนกยูงนะครับ นี่ปลาหางนกยูง ก็จะเอาปลาหางนกยูงขึ้นมันก็จะว่างเยอะนะ อันนี้เป็นใต้วงเหลืองนะครับเป็นตัวเมียนะเนี่ย ตัวโตแล้วนะครับ ซึ่งคอกที่เราจะพัฒนาต่อนะครับผมพัฒนาเพาะแล้วเรียบร้อยก็น่าจะคัดออกนะครับ นี่ปลา อีสานสีนาคนะชุดก่อนแรกๆชุดก่อนเมื่อกี้อีกนะนี่ เหลือแต่ตัวเมียแล้วนะครับตัวใหญ่ๆเป้งเลยนะ นี่ครับไข่แน่นๆอันนี้ก็เป็นใต้วงเหลืองนะแต่ใต้วงเหลืองคอกใหม่ล่าสุดของเรานะครับนี่ ยังไม่เห็นมีตัวเมียเลยนะมีแต่ตัวผู้นะครับหนู ดูหางนะ หัวคอกออกสีเรียบร้อยนะเพื่อนโตไวมากนะครับเพราะว่าปลาไม่เยอะ ก็จะดูถ้ามีตัวเมียสัก 4-5 ตัวก็จะเอาชุดนี้เพาะต่อนะครับเราก็จะโละชุดนั้นทิ้งไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปลากัดป่าอีสานของเรานะครับนี่ หัวคอกก็มาเยอะแล้วนะ อีกฝั่งนึงนะครับ ฝั่งนี้นะ สารสีหน้าผมย้ายลงมาแล้วนะเพื่อนๆย้ายลงมาจากตรงนู้นแล้วนะครับ ก็ตัวโตแล้วนะครับนี่โตแล้ว2 เดือนแล้วมั้ง ก็ไม่ค่อยได้เขียนไว้นะ อันนี้ก็เป็นปลาหางนกยูง ข้อสุดท้ายที่ผมทำไว้ก็คือผมเอาพ่อแม่ปลาออกไปเลยนะครับ ไม่ได้ตักลูกนะเอาพ่อแม่ปลาออกไปเลยนะครับแล้วก็รอชุดนี้ใหญ่นะครับ พวกนี้ก็หางนกยูงนะครับ อันนี้ก็เป็นอีสานชุดที่แบ่งอยู่ปัจจุบันนะครับเหลือตัวผู้อยู่นะ ก็ ตัวเมียมีไข่แล้วก็เริ่มได้แบ่งนะครับตัวเมียนะครับถ้าเป็นตักบ่อแบบนี้ตัวเมียมันจะแบ่งตัวละ50นะเพื่อน อันนี้ก็คือปลาตักบ่อความหมายของปลาตักบ่อก็คือเรามาเอาตัวเมียในนี้นะครับแต่ถ้าเราเอาตัวเมียออกไปขุนนะครับให้ไข่แน่นๆนะครับมันก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นอีสานที่ไม่มีพ่อนะพ่อกระโดดออกนะ ก็ตัวโตแล้วนะครับ หางนกยุงครับ นี่เห็นไหมชุดนี้ก็ยังเหลือเยอะนะครับ พอเราเอาตัวเมียตัวโตๆออกไปนะ ตัว มันจะไล่เลี่ยกันขึ้นมาอีกนะครับมันก็เยอะอีกเหมือนเดิมนะครับนี่ อันนี้ฟูลแบ็กนะเพื่อนๆก็จะเอาพ่อแม่ปลาออกนะครับเหลือแต่ลูกไว้นะครับ นี่พวกนี้ก็จะเอาขึ้นไปนะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นปลาชุดเหลือแต่ตัวเมียแล้วกันนะเพื่อนไม่ใช่หางคอกแล้วเหลือแต่ตัวเมียเป็นมหาชัยนะครับ เมียมหาชัยเดี๋ยวก็จะคัดไว้ทำต่อสัก 3-4 ตัวนะตัวเมียแล้วก็จะ แยกออกไปนะครับทำความสะอาดบ่อนะครับอันนี้ก็เมียอีสานเหมือนกันนะครับ ดูไข่นะครับ อันนี้คือชุดล่าสุดนะครับของเมียอีสานนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นกีตาร์นะ กีตาร์เนี่ยคอกนี้มันไม่ค่อยโอเคนะเพื่อนก็เลยไม่ค่อยได้เห็นแบ่งนะตัวนี้สวยนะครับแต่การยืนน้ำเขามันไม่สวยนะ มันตกใจเยอะเกินนะ อันนี้ก็เป็นบ่อตัวเมียนะครับ สำหรับทำไมผมต้องรีบเพาะไว้เยอะๆนะ ช่วงนี้ต้อง เพาะเยอะๆนะครับแล้วก็ช่วงปลายปีหน้าหนาวนะ กะว่าปลาเขาอายุสัก2 เดือน3 เดือนนะครับเขาจะทนหนาวได้นะครับแล้วก็จะแบ่งหน้าหนาวนะครับไว้แบ่งหน้าหนาวนะครับ ส่งปลาเนี่ยส่งง่ายนะหน้าหนาว แล้วก็ผมจะไปหยุดส่งนะช่วงเมษานะครับประมาณ1 เดือนถึง2 เดือนนะครับจะไม่ส่งนะเพราะว่าอากาศร้อนจัดนะจะไม่ส่ง ก็เหตุผลที่เราต้องเพาะปลาไว้ช่วง กันยาตุลานะก็เพื่อให้ช่วงพฤศจิกาธันวามกรานะครับที่เป็นหน้าหนาวเนี่ยให้ปลามันโตนะมันจะได้ แข็งแรงสู้หนาวได้นะครับเผื่อมันหนาวเยอะนะครับเผื่อมันไม่หนาวก็โอเคไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาที่ผม ล้างโหล 100% นะสัปดาห์นี้วันนี้นะครับล้าง 100% ทั้ง3ชั้น นะ นี่ครับหลังจากที่ผมแบ่งไปเยอะนะแล้วก็คัดทิ้งออกไปนะครับ นี่ หลังจากที่ผมล้างโหลลักษณะแบบนี้นะ ล้างทั้งหมดผมจะเปิดให้พองนะครับ ผมจะเปิดให้พองอยู่ประมาณเกือบครึ่งวันจนกว่าจะเสร็จธุระทั้งหมดนะครับ ก็ เปิดให้เขาเห็นทุกตัวเลยนะครับให้เห็นกันทุกตัวนะครับ ก็จะให้เขาเนี่ย ได้เห็นปลาอยู่สองข้างนะก็คือจาก แค่ดูคู่นี้ก็อาจจะเป็นคู่นี้นะครับสลับกันนะครับคือว่าอาจจะมองทะลุไปอีกหลายๆเหลี่ยมนะครับเพื่อให้ปลาเขาได้ กระตุ้นให้เขาพองนะครับปลาจะได้สวยๆนะ อันนี้ส่วนใหญ่จะเอาขึ้นมาใหม่นะเพื่อน ชั้นบนนี้นะครับจะเอาขึ้นมาใหม่นะครับบางตัวก็ นี่ เริ่มสวยจะเอาขึ้นมาใหม่เยอะนะครับพวกนี้จะเป็นกีตาร์มีกีตาร์อยู่นะนี่ จะไว้เพาะต่อนะกีตาร์ตัวนี้ หาดูตัวไหนมันทรงมันได้นะแต่ข้องนี้ชุดนี้มันไม่ค่อยโอเคนะครับ ตัวมันสวยนะแต่มันยืนน้ำไม่สวยนะเพื่อน เดี๋ยวผมจะลองเอามาเพาะอยู่ใกล้ๆคนนะ จะได้ไม่ต้องขี้ตกใจมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนสำหรับการอัปเดตปลานะครับแล้วก็แผนการที่จะทำต่อนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปเจอกันในคลิปต่อไปส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ